ทางเดินของใจนะมีทั้งหมด เจ็ดฐาน ฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากช่องจมูก ท่านหญิง อยู่ข้างซ้าย ท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่สอง อยู่ที่เพลาตา หรือตรงที่ น้ำตาไหลตรงหัวตานั้นนะจ๊ะ ท่านหญิงอยู่ข้างซ้าย ท่านชายก็อยู่ข้างขวา ฐานที่สามอยู่ที่กลางกั๊กศีรษะ ในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สี่ อยู่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้า อยู่ที่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับเดียวกับสะดือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่งขึงจากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองนั่นนะ ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก ฐานที่เจ็ดนั้นนะอยู่เหนือจากฐานที่หกนี้เนี่ยขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราเอานิ้วชี้ กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกัน และนำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าฐานที่เจ็ด เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิต ทางหลุดทางพ้น จากกิเลสจากอาสวะ ก็จะต้องมาเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้นะ